สวัสดีครับ วันนี้ช่องวิถีคนสุรินทร์พาเพื่อน เอฟ ซี มาอยู่ที่ ตลาดถนนคนเดินเนาะ อำเภอ กระสังจังหวัดบุรีรัมย์ ตลาดตรงนี้จะมีทุกๆเย็นวันพฤหัส วันนี้เป็นเย็นวันพฤหัสที่ สิบหก มกราคม คนเยอะมาก รถเยอะมากเลย เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินไป ชมบรรยากาศข้างในตลาดกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างในตลาดแล้วเพื่อน เดี๋ยวพาเดิน ชมบรรยากาศในตลาด ไปเรื่อยๆเนาะ เป็นตลาดถนนคนเดิน คนเยอะมากวันนี้ ถ่ายนิดนึงครับ ดักแด้ ดักแด้เยอะมากเลย
มีอะไร เมื่อกี้มันเป็นร้านเย็น มีก็ข้างๆกับร้านนี้เลย ก็จริงเดือดแล้วนะ
อันนี้มีตรงไหนบ้าง แล้วก่อนได้ครับ
นี่นี่คือเป็นให้ลูกเองกิน ให้น้องมันก็เคยเคยเคยยิงก็เป็นยยิงเติมคาดารุไซกุน ลูกเลย
เออเคยไม่ได้รุนเร็ว
นี่แหละ
อืม ต้มเนื้อ
ไม่เอา
มาเลือกกันก่อนไม่จะหมดแล้วนะจ๊ะ ครับ
ไม่อยากกลับนะ ของแม่ตัน ใช่ เอาคนสิบบาทนะ ได้ ได้ รู้ไหมคะ
กุ้ง
ได้ข้าว ดูไหม นะ เอาเอาสามสิบ
ไม่เอาแซลมอนไม่ค่อยเผ็ด
เรากุ้งไหม
ค่ะ หวานก็หรอ เดี๋ยวกัน
ผ่าน
ก่อนนะคะ
เออแล้วค่ะไป ที่
ประชาสัมพันธ์บอกกล่าวไปยังคุณลูกค้านะครับต้องกราบขออภัยยังคุณลูกค้าด้วยนะครับขยับรถมอเตอร์ไซค์ให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ
ต้มห้าสิบบาทจ้า รับกี่ขวดจ้า